สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Two Auto นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับ CR-V อีกแล้ว และตัวนี้เป็น CR-V 2.0 e:HEV ตัวท็อปสุดเป็น RS ปี 2023 นั่นเอง ในเมื่อ EP 2 EP ที่แล้วเนี่ยนะครับทั้ง 2 คันและซ้ายทั้งขวานี้นะครับผมรีวิวไปให้ทุกคนได้ดูแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยมาเรียงกันให้เห็นชัดๆนะครับว่าใครสวยกว่าใครแต่แน่นอนครับ ท็อปสุดพี่ใหญ่เรือธงก็ต้องเป็นคันนี้เลยนะครับและคันนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับ คันนี้เป็นปี 2023 เหมือนกันนะทุกคนแล้วขายในราคาที่ บอกเลยว่าแจ่มมากๆ แล้วใครอยากดูราคานะครับ ไปดูท้ายคลิปได้เลยมา แล้วตัวนี้นะครับทุกคนด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกริลกระจังหน้าแบบ RS แน่นอนครับ มันจะมีดำแล้วก็จะมีโลโก้ RS อยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้มี Honda Lane Watch มีกล้อง Bird Eye View ทั้งหมดนะครับ และตัวโลโก้ Honda นี้ก็จะเป็นเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control นั่นเอง ด้านหน้าเนี่ยนะครับมีเซ็นเซอร์ Parking Sensor ด้านหน้าเนี่ย4จุดด้วยกันนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็น LED นี่แบบนี้เลยนะครับ สวยมากนะครับ เพราะว่าตัว RS เนี่ยนะครับคิ้วอ่ะด้านข้างเนี่ยนะครับเขาจะเป็นคิ้วสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะถ้าเกิดเป็น ES เนี่ยคิ้วเขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ล้ออลลอยเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยสี two-tone นะครับสีดำแล้วก็ยางเนี่ยสัปดาห์ที่ 42 ปี 2022 ตัวนี้เป็นยางมิชลินนะเป็นยางมิชลินตัวนี้จะเป็นสปอร์ต3นะครับแล้วก็ซีรีส์ยางอยู่ที่ 235 55 R19 ตัวนี้เป็นยางและแม็กขอบ 19 นะครับดอกยางเนี่ยอยู่นี่เป็นไงประมาณ 4 มิลนะครับและตัวนี้นี่จะมี ทับทิมส้มนะครับอยู่ด้านข้างเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัว CR-V เลยจริงๆอ่ะ Honda เนี่ยเขาจะทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีพวกของ Honda FC นะสีเหลืองๆที่เขาชอบทำกันแต่ว่าตัวนี้มีมาให้แล้วนะจากโรงงาน และตัวนี้นะครับเป็น กระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็น 2 สีนะครับตัวนี้เขาจะไม่ใช่สีขาวนะครับตัวนี้จะเป็นสี piano black นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้เป็น LED นะครับพร้อมกล้อง Honda Lane Watch นั่นเองนี่แค่ สัมผัสรถก็เปิดแล้วนะครับแบบนี้ สวยงามมากนะครับสำหรับตัว RS เนี่ยบอกได้เลยว่าสปอร์ตมากๆนะแล้วภายในเนี่ยค่อนข้างจะดีเยี่ยมเลยนะทุกคนตัวเนี้ยถ้าเกิดให้ตีแบบเป็นสภาพนะผมให้เลย 99% สภาพคันนี้สวยมากใหม่มากนะครับ ต้องบอกนะทุก detail และรายละเอียดของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเนียบจริงๆแล้วคันนี้ผมกล้ารับประกันกล้าการันตีว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากกอไม้แน่นอนเห็นเบาะแบบนี้นะครับก็จะเป็นตะเข็บแดงนะให้ ดูมีรูปลักษณ์ที่มันเป็นสปอร์ตนิดนึงนะ RS เขาต้องสปอร์ตหน่อยนะมาดูด้านข้างด้านหลังนี่ตัวนี้นะครับขอบประตูเนี่ยทุกว่าสวยมากนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีโดนชนมาแน่นอนทุกอย่างเดิมหมด นี่ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อสวมซากกอไม้แน่นอนแล้วตัวนี้นะครับก็จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้เรียบร้อยนะ แล้วด้านหลังทุกคนตัวนี้เนี่ยครับมีเสาอากาศ shark fin เป็นสี piano black เหมือนกันแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นสี piano black เหมือนกันนะครับมี ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นี่ไอ้ Ultimate Care เขาจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับใครไม่ชอบแกะออกได้เลยนะและตัวนี้ด้านหลังเป็น e:HEV นะเป็น All Wheel Drive แล้วเรียบร้อยนะครับ Parking Sensor ด้านหลังมี 4 จุด Diffuser ผมชอบ Diffuser ของตัว CR-V ตัวใหม่มากๆนะครับ Diffuser เขาเนี่ยค่อนข้างจะเข้ากับตัวรถมากๆนะแล้วให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวนี้สวยเลยโคตรเท่เลยนี่ Hand Free Kick Sensor เรียบร้อยครับมีหมด ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่จะจ่ายเงินในราคาล้านกลางๆนะตัวนี้ต้องบอกนิดนึงว่าราคาไม่ถึง1,500,000 บาทด้วยนะครับนี่ดูดิ ท้ายเดิมหมดเลยไม่มีโดนชนไม่มีขยับน็อตมาแน่นอนนะครับตัวนี้แล้วพื้นที่เก็บสัมภาระของ Honda CR-V คันนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเยอะนะยังไม่พับเบาะเนี่ยก็ราวๆประมาณ 500-600 ลิตรนะครับมีถาดรองมาให้แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเก่าซื้อพรม 6D มาใส่นะครับ ก็ทำให้แบบว่านี่ดูดิ มีผ้าคลุมรถนะครับมีน้ำยาแล้วก็มีเครื่องปั๊มลมมาให้เรียบร้อยสวยมาก ถ้าเกิดใครแบบว่าถือของหนักๆอยู่นี่นะปุ๊บ วางของปุ๊บเตะปุ๊บ ปิดเลยแล้วดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Honda CR-V ผมชอบ Hand Free Kick Sensor เขาคือเซ็นเซอร์มันจับได้ง่ายมากๆไม่เหมือนรุ่นอื่นถ้าเอาแบบพูดตรงๆเลยนะ ถ้าเป็น Toyota Fortuner นะเตะแล้วเตะอีกอ่ะพูดจริง Fortuner เนี่ยเตะแล้วเตะอีกไม่ขึ้นสักทีนะอันนี้มันเป็นจุดเสียของ Toyota Fortuner นะครับแต่ว่า CR-V เนี่ยเขาทำได้ดีกว่าอันนี้พูดตรงๆนะ <laughs> เขาทำได้ดีกว่าดูดิโอ้โหสวยหมดนะครับภายในรอบข้างเนี่ย ให้ดูแผงข้างเนี่ยนะไม่มีริ้วรอยเลยอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับทุกคนรถปีนี้เป็นปี 2023 นะครับมันก็ต้องมีริ้วรอยการใช้งานกันบ้างแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลยนะครับป่ะนี่ดูกันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูใต้ฝากระโปรงของคันนี้ดีกว่านะทุกคนว่าจะมีขยับน็อตฝากระโปรงมาบ้างหรือเปล่าครับป่ะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงของ CR-V คันนี้ดีกว่านะครับว่าจะขยับน็อตฝากระโปรงมาบ้างหรือเปล่าครับตัวนี้ก็เป็นโช้คฝาโปรงนะเรียบร้อยฝาโปรงเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ย clean แห้งๆแบบนี้นะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะ นี่ตัวนี้นะครับ marking color ทุกอย่าง mark spot ทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างช่วงล่างเดิมหมดนะครับตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่กึ่งน้ำนั่นเอง นี่เห็นไหม สวยๆเลย กริบมากสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับไม่มีโดนชนมาแน่นอน 100% นะครับน็อตฝาโปรงไม่เคยขยับเลยไปเดี๋ยวเราไปดู interior ของคันนี้ดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นอย่างไรครับไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดู interior ของคันนี้ดีกว่าโอ้โห ใหม่มากแล้วดูจอดิเวลา เรามานั่งปุ๊บอะ ตัวจอเนี่ยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดใหม่ที นี่ จอของด้านนี่ดูดิ โคตรเท่เป็นไงมี RS แบบนี้นะครับ มีเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์แป๊บหนึ่ง นี่ สตาร์ทเครื่องยนต์ปุ๊บเบาะเขาจะเริ่มเข้ามานี่เห็นปะดูดิ โอ้โหโคตรสวยเลย คันนี้เลขไมล์41,726 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ LED แบบ Full Color แล้วทั้งหมดนะครับ ก็ตัวนี้สวยเลยพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบสปอร์ตนะ มี Paddle Shift อยู่ด้านหลังนะครับ มี Voice แล้วก็มีLane Keep นะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับ Honda Sensing ตัวนี้เนี่ย ครบคันแน่นอนนะครับ ไฟหน้าออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ มีกล้อง 360 องศาให้เรียบร้อยนะครับ กล้อง Bird Eye View ก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แอร์ปรับเป็นออโต้ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวาอย่างชัดเจน แล้วก็มี Wireless Charging มาให้นะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ต้อง Wireless Charging ได้สบายๆ หรือว่าใครไม่อยากใช้ Wireless Charging นะครับ เสียบเป็น Type C ได้นะครับ หรือ USB A ก็ได้ แล้วก็มีพอร์ต Power Outlet อีก 1 พอร์ตด้วยนะครับ ตัว คอนโซลเกียร์เนี่ยนะครับตำแหน่งเนี่ยการจัดวางเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่ามันเข้าง่ายนะครับ ก็มี PRNDB นะครับ Driving Mode นะครับ ก็จะมีโหมด Sport โหมด Normal แล้วก็โหมด Econ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น DSC นะ ลงเนินในทางลาดชันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮนั่นเอง ถัดลงมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 จุด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางของเล็กๆน้อยๆนะ จริงๆแล้วไว้วางพวกเหรียญพวก เงินอะไรต่างๆนะครับ ที่พักแขนนะครับเป็น soft touch ตะเข็บแดงนะครับ แล้วก็นี่นุ่มๆเลยไม่มีริ้วรอยแน่นอนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีถาดวางของไม้เล็กน้อย ด้านในก็จะไม่มีพอร์ตเชื่อมต่ออะไรแล้วนะ ก็จะมีแค่ที่วางสัมภาระอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับคันนี้ แล้วตัวเบาะเนี่ยนะครับทุกคน ตัวนี้เบาะมันจะเป็นตะเข็บแดงนะครับ ตัว RS มันจะเป็นตะเข็บแดง หนังดำแบบนี้นะครับ มีเจาะรูแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นเบาะระบายความร้อนนั่นเองนะ และตัวแดชบอร์ดนะครับคันนี้ แอร์เนี่ยก็จะเป็นโซนแบบรังผึ้งแบบนี้นะครับ สวยๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์เนี่ยมันจะเหมือนตัว Civic FE นั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญและที่พิเศษสุดๆนะสำหรับ Honda CR-V RS เครื่องเสียงเขาจะเป็นเครื่องเสียงของ Bose นั่นเองนะครับ นี่ดูดิ เห็นปะเครื่องเสียงนี่ high-end นะจ๊ะ ไม่ใช่เครื่องเสียงไก่กาธรรมดาทั่วไปนะทุกคนตัวนี้เป็นเครื่องเสียงแบบ high-end เลย แล้วคันนี้นะครับแน่นอนครับในตัว RS เนี่ยจริงๆ แล้วเขามีตั้งแต่ ES แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือ Roof นั่นเอง ตัวนี้ roof เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านหรือจะเป็นตัวกระจกนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลย นี่เปิดปิดเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ position ในการนั่งของคันนี้นะครับค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะเขาเป็น crossover เนาะยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เป็น SUV ขนาดกลางแล้วกันนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ position ในการนั่งเนี่ยผมว่าขับไปไหนมาไหนไกลๆเนี่ยสบายๆเลย แล้วอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ คือความเงียบของ CR-V คันนี้นั่นเองนะครับ เพราะเขาเป็น eHEV เนี่ยมันค่อนข้างจะเงียบมากๆนะ แล้วรถคันนี้นะครับนี่ ถ่ายน้ำเป็น ลูกค้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยางมาจาก B-Quik นะครับเมนี้เป็นเติมลมยางเนี่ยตัวนี้เป็นลมยางไฮโดรเจนด้วยนะแล้วคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่ตัวนี้เข้าศูนย์ของUltimate Honda Automobile นะครับก็คือเข้าศูนย์มาอีกทีนึงเนี่ย จะครบแล้วเนี่ยก็คือ 41831 นะแต่ตอนนี้หน้าจอเลขไมล์เนี่ยคือ 417 นะเอาง่ายๆอีกสัก100กิโลเนี่ยก็ถึงแล้วแต่ใครซื้อคันนี้เดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีๆเลยไปเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันทุกคนว่าจะนั่งสบายแค่ไหนครับ จริงๆแล้วนั่งสบายอยู่แล้วแหละแต่ความใหม่ของ Honda CR-V เนี่ยนะครับของตัวนี้เนี่ยนะครับ 40,000 กว่ากิโลใหม่มากๆนะไฟเป็น LED แล้วตัวนี้เป็นหลังคาดำเรียบร้อยนะครับผมชอบนะหลังคาดำเนี่ยคือเวลา เราจะจับหรือจะอะไรเนี่ยมันไม่เลอะมันเห็นแล้วมันแบบไม่เลอะไม่เปื้อนนะครับแล้วก็มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับรถตัวถังใหญ่ๆแบบนี้มีช่องแอร์หลังมาให้เรียบร้อยเย็นสบายแน่นอนแล้วก็มี U ไอ Type C ไอไม่ใช่ตัวนี้เป็น Type C นะ2จุด ตัวนี้เป็น Type C 2จุดที่วางแขนเนี่ย เขาวาง position ได้ดีนะครับเพราะเวลาวางแขนไปแล้วมันรู้สึกว่าไหล่มันไม่ตกถ้าบางรุ่นเนี่ยไหล่มันจะตก ลงประมาณเนี้ยนะแต่ตัวนี้ไหล่ไม่ตกนะครับแล้วก็ legroom นะเหลือเยอะกว้างนั่งสบายนะครับ headroom ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็โปร่งๆนั่งสบายก็ถ้าเกิดไปไหนมาไหนสัก4คน5คนจริงๆนั่งได้สบายอยู่แล้วนะครับถ้า4คนเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับขับไป ต่างจังหวัดไกลๆสนุกนะครับมี roof อีกต่างหากนะครับก็บานใหญ่ไม่ใช่บานแค่แบบนี้นี่เต็มบานเลยนะครับบานใหญ่นี่ก็ทำให้แบบว่าเวลาเราไปไหนมาไหนไกลๆนะครับมันพอเปิด roof ปุ๊บมันก็จะรู้สึกโอโถงขึ้นนะนั่งสบายมากขึ้นนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราไปดูราคาของคันนี้ดีกว่าว่าจะขายเท่าไหร่ครับทุกคน ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทุก detail และรายละเอียดต่างๆของเจ้า Honda CR-V 2.0 e:HEV RS ตัวท็อปสุดเรือธงคันนี้นะครับปี 2023 คันนี้ขายในราคาเท่าไหร่ขายเพียงแค่ 1,459,000 บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจคันนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีรายได้ 40,000 บาทนะครับเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับผ่อนสบายๆนานสุด84 เดือนนะครับก็ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.49% ถ้าเกิดใครอยากผ่อนสั้นๆนะ4 ปีดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39% เท่านั้นเองแล้วคันนี้นะทุกคนมี Ultimate Care เพิ่มเติมนะครับลูกค้าเนี่ยซื้อ Ultimate Care เพิ่มเป็น 5 ปี 140,000 กิโลเลยนะตัวนี้ก็วิ่งแค่ 40,000 กิโลก็เหลืออีก 100,000 กิโลเต็มๆสบายๆนะครับใครที่สนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ 082-296-9191 ใครไม่สะดวกโทรก็QR Code ไลน์ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกับผมได้ที่ One Two Auto ครับ